ศูนย์สี่สี่เขาเจ้าก็เลย
ตัวใดก็พ่อ
เอา
คนตาย
คนตายว่า
เลยเอาศูนย์ใส่
เอาศูนย์ใส่ว่าซั่นเลยว่า
เป็น
เป็นศูนย์สี่สี่นะ
ฟ้าแตกสามตัวพี่น้อง
ถือกันเบิดบ้านที่บ่พ่อ
คุ้มทั้งวันตะเวนออกว่าถือ
DFC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้มาตามต่อนะครับ และมาแสดงความดีใจกับคุณพ่อวันทานะครับพ้นโชคดีทั้ง 3 ตัว 2 ตัวนะครับ ได้ทั้ง 044 และ 32 นะครับอ่ะเดี๋ยวไปแสดงความดีใจกับคุณพ่อน้ำกันนะครับ
ได้ยินข่าวว่ามีคนโศกโศกมันหมาน
เออสู้สู้มันมันอยู่ทั้งเวลาทั้งเลาะวัด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พ่อสวัสดีครับพ่อ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีคุณพ่อวันทานะครับ
โศกโศกมันหมานมันเป็นจะได้คือหมานแถแบง FC แน
โอ่เค
ค่ะ
เพิ่นได้ทั้งสามตัวเลยบ่พ่อ
มันมันได้สามตัวศูนย์สี่สี่ไหมหั่น
อืม ถือกันเบิดบ้านบ่ครับ
ค่ะ
คือคุ้มน้อยทั้งคนฟาด
ครับ <laughs> คุมน้อยบ้านเฮาเนาะ
บ่เจ้าอ่า
อ่ะก็แสดงความดีใจกับเพิ่นเนาะพ่อเนาะเพิ่นโชคดีสามสองอะไรอยู่บ่พ่อสองตัว
สามสองบ่ได้ซื้อมันไปหาซื้อเขาอันเขาว่าเขาบ่ให้
อ๋อเขาบ่ให้ก็เลยบ่ได้ครับ
ค่ะ เลขอ่านบ่พ่อ
นี่อัน
อืม
ที่ไปที่มาจากไหนพ่อศูนย์สี่สี่สามตัวให้หักไปเนี่ย
เขาเจ้าฝันเกี่ยวว่าคนที่คนเขาตายบอกว่าซีซีเขาแล้วศูนย์ใส่ศูนย์ซีซีมัน
คนเขาตายมีงานศพบ่ค่ะ
อืม
เอองานสุด
อืม ครับ
งานศพก็เลยเอาอันคนตายเป็นศูนย์
เอาศูนย์ใส่เอาเลขเออ
ซีซีนี่อีหยังอายุบ่คือหยัง
ไอ้เขามาบอกว่าฝันคนตายเลยเขามาบอกว่าซีซีซื้อเอารถเลย
คน
กัน
อืม
ที่ตายไปแล้วมาบอกว่าให้ซื้อซีซีซื้อเอาเลิศโลด
เออ
บัดนี้ก็เลยเอาศูนย์ใส่เพราะว่าคนตายเข้าฝันนี่
เอาศูนย์ เขาฝัน
ศูนย์ซีซีบ่พอ
ศูนย์สี่สี่นั่นพญรวยมันเอาศูนย์ใส่
ค่ะ
ครับ
เลยศูนย์สี่สี่
ป้าแตกสามตัวพี่น้อง
จะดีใจเพิ่นเนาะพ่อเนาะเพิ่นโชคดี อีกอย่างเพิ่นก็ตีแม่น
ไอ้แม่นพร้อมเนี่ยอัน
ผมมาบอกกับแม่นเนาะพ่อเนาะบอกสองตัวซีซีเลย
โอ้ เออ
อืม
คือหมานคักเถอะเนาะพี่น้องงวดนี้ได้อพ่อเพิ่นเพิ่นมาบอกไปค่ะ
มันยินเป็นบอกเมื่อนั้นว่าสี่เก้าสาม
อืมเพิ่นมาบอกอีกแล้วบ่ครับพ่อ
เออว่าจั่งซั่นน่ะว่าไปหาซื้อสลากบ่มี
อืม
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นมาบอกต่องวดเลย
ต่องวดนั่น
ครับ
ค่ะ อืม
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสามบอกสาม
เออ
สี่
ตัว
เออ
อืม
สี่เก้าสามค่ะพี่น้อง
คนเดียวกันอยู่บ่พ่อที่
คนเดียวกันนี่ละมันเพื่อเจ้าถือมันหันละ
อ๋อ
เอิ้นเอื้อนออกไปก็เลยว่าค่ายากอยู่ก็เลยว่ามือรุ่นนี้ก่อน
ครับ
อืม
โอ้ แสดงว่าไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ
งวดนี้ เขามาขายแม่นบุญวัดป่าในวันที่สิบมันบ่มี
อืม
ตามที่เจ้า
อ๋อ
หาเบิ่งอยู่แต่บ่ได้แมันบ่พอ
ก็ บ่มีก็เลยบ่ซื้อหัวดอกว่า
อ่ะเดี๋ยวสมมติมาเจอไปก่อน
เพิ่นเพิ่นมาบอกซ้ำนี่บ่ค่ะบ่มีตัวอื่นแม่นบ่ค่ะตัวเดียวโคโลนี่บ่
เออมีทำนี่แหละ เออ
ปา
ซุม
มันเป็นฝันคือเก่าบ่ค่ะ
เขาเจ้าว่าฝันคือเก่าหั่นแหละ
ผู้เก่าแม่นบ่นี่
บ่มีเออมาเอาให้ต่องวด
ผู้เก่าบ่ค่ะพ่อ
มาผู้เก่านี่แหละเออ กวนจำเพิ่นได้ว่าซื้อได้นะน้องว่าซั่น
ค่ะ
อันที่เก้าสามหาหาเบิ่งเพิ่นออกมานี่แหละ
สี่เก้าสาม
มือบุญวัดป่ากฐินนี่
ค่ะ
ครับ
กฐิน อืม สี่เก้าสามวัติพ่อ
สี่เก้าสามเนี่ยเออ
งวดแรกใหายซีซี
เออ
งวดนี้ก็ใหายต่องวดพี่น้อง
ให้ต่องวด
เป็นสี่เก้าสามนะคะท่านผู้ชม
ผู้คนมาบอกอะเสียชีวิตเป็นดนบ่พอ
ก็สองปีแล้ว
โอ้สองปีแล้วเพิ่น
เสียชีวิตสองปีเพิ่นเคยมาบอกอยู่บ่
บ่ทันได้บอกจักเที่ยเขาว่าว่าหั่นแหละก็งวดนี้แหละ
แสดงว่างวดนี้เป็นจะเป็นงวดที่สองที่เพิ่นมาบอก
งวดที่สองงวดที่สอง
อืมครับ แต่ว่างวดแรกก็เป๊ะเนาะครับเนาะสี่สี่
เออ สี่สี่
แสดงว่าอันคนฝันนี่อาจจะไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ทำบุญให้เพิ่นหรือเปล่าเพิ่นก็เลย
บ่ทันได้เฮ็ดบุญว่าทันนั่นอันนั้น
ค่ะ แสดงว่าก็ยังอยากได้แสดงว่าสิอยากได้บุญอยู่เนาะมาบอกเนาะค่ะ เพิ่นได้กองบุญแล้วบ่พอ
ยังยัง
อืม
แล้วตายปีกายปีก่อนนี่เนาะ
ปีกว่า ค่ะบ่แน่เด้
ก็เลยมาบอกเสียญาติก็เจ้าว่า
ค่ะ
ซื้อซื้อเอาแน่ซีซีท่าน
ค่ะ คือบอกตรงคักแท้เนาะ
มานี่ซุ่มนี่ก็ว่าคนตายแล้วแล้วศูนย์ใส่ว่าซีซีศูนย์ซีซี
ค่ะ อืม
ได้สามตัวเลยเนาะพ่อเนาะ <laughs> เอางวดที่เพิ่นบอกก็ได้กับพ่อ
เสียดายเนาะบ่ได้อันนั่น
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
งวดนี้สี่เก้าสามเสียดายเนาะตอนที่ว่าเพิ่นบอกซีซีนั่นเฮาบ่ได้ทายลงเด้อพี่น้องเดี๋ยว
บ่ได้ถ่ายลงแล้วยังว่าเออ
เดี๋ยว FC สิบอกว่าเลขออกแล้วค่อยมาบอก คือว่า
ถ่ายแต่ถ่ายรถสามสองว่า
สามสอง
แต่ว่าเว้าให้ฟังคือมีคนฝันเกี่ยวกับเลขท้ายรถของพ่อเนาะทะเบียนรถก็มีสามสองสองสามนะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะบัดนี้ อ่า ก่อนเลขออกเขาบ่ได้มาย้ำตัวเลขอีกทีหนึ่งเขาก็ได้ทายไปแล้วก็พอดีติดงานก็เลยบ่ได้อันมาเลยนะคะ พี่น้อง เอาอยู่บ่เบอร์โทรลงให้ FC แหน่เธอเพิ่นถามเลขเอาเบอร์โทรลงอยู่บ่พ่อ
ไม่เบอร์โทร
เธอ FC โทรมาถามเธอเข้าเจ้าอยากบอกบุญนำอะ
เดี๋ยวแต่พ่อถ้าพ่อเพิ่นบ่สะดวกก็บ่เป็นหยัง
บอกให้เลขเขาก่อนก็ได้ เพราะว่า
เรียกเขาว่าเงินจะว่าเรียกทั่ว
จ้ะ
ลูกสาวมันเขียนให้อยู่นี่ทั้งหัวนี่
ค่ะ โอ้นี่บ่พ่อ อันนี้เบอร์โทรกัน
แล้ว
สี่เก้าสามเนาะงวดเนี้ยเนาะสี่เก้าสาม
แต่ตัดวินวินสองตัวเนาะพ่อเนาะตัดสองตัวไปด้วยครับเด้อสี่เก้าเก้าสี่เก้าสามสามเก้าและสี่สามสามสี่นะครับ เพราะว่าเพิ่นบอกตัวเดียวแคนแคน
เพิ่นได้ย้ำหยังอยู่บ่พ่องวดนี่ว่าอั่น
บ่ได้ว่าบ่ได้ย้ำนะว่าให้ตัวเดียวแล้วก็หนีเลยเว้ย
ว่าสิให้ต่องวดต่อหยังจังซี่นะ
ว่าต่องวดนี่แหละ
บอกตัวเดียวกันนี้เลย ครับเอา
สี่เก้าสามตัดเล่นสองตัวสี่เก้าเก้าสี่สามเก้าเก้าสามสี่สามสามสี่งวดที่แล้วสี่สี่ศูนย์สี่สี่นะคะ เข้าสามตัวนะคะ อันนี้คือเลขของเอ่อผีมาบอกเนาะพอเนาะ
ทีนี้บอก
เพิ่นบอกอะไรจังมือก็พออันนี้
บอกตัวงวดวันที่สิบแปดของหันโอ้วันที่
อืม
วันที่สี่ที่ที่ที่สี่แหละ
อ่าที่สี่ที่สามที่สี่นี่นะพอเนาะอืม
เพราะว่าเรียกว่าวันที่หนึ่งแล้วค่อยวันที่สี่มาบอก
ครับ ครับสองสามมือเพิ่นก็มาบอก
อ่า
อืม แต่ว่าเป็นคนเก่าคนเดิมมาบอก
เออคนเก่าน่ะคนที่ไป
ตอนเพิ่นเสียชีวิตอายุเท่าไหร่พอจำได้บ่
ก้อยเท่าไหร่วะ
จำบ่ได้หรอกเนาะครับเนาะหลาย
จำไม่ได้
ผู้ชายคือผู้หญิงเหรอ
ปีแล้ว
ไม่ยิง
อืม
อ๋อผู้หญิงบ่บอก
เออ
อืมงวดที่แล้วบอกเพิ่นว่าจะไดก็พองวดที่แล้ว
มันว่าซื้อเอาเด้อสี่สี่นั่น
อืมครับ
งวดที่แล้วให้ซื้อเอาเด้อสี่สี่งวดนี้สี่เก้าสามบัดนี้
ซุ่มซุ่มเขาเจ้าซื้อก็แล้วคนตายแล้วเอาศูนย์ใส่ถือ
ครับ
เขาเจ้าเรียกว่าศูนย์สี่สี่ก็เจ้าถือข้ามตัว
ครับ
ค่ะ
เออ
แต่ตรงๆเนาะพอเนาะ
ไปรวย
อืม
ได้สี่หมื่นโอ้ยหลายคนอยู่เด้ผู้ละสี่หมื่น
ฮะ ถึงมัดบ้านบ่พ่อ
เออ คุณทั้งกันถือเบิดทุกคนล่ะอันผู้มันฟันกันถือสองหมื่น
ครับ
อืมแล้วเล่าสู่เขาเจ้าฟังเบิดบ้าน
อืมเออแล้วเขาเจ้าเป็นซุ่มมาจากเขาเจ้าเฮ็ดกอง
ค่ะ
บุญกฐินแล้วซุ่มกวนจำกวนนี้เขาเจ้าก็ซื้อผู้ละสิบบาทเท่าบาทไปบัดนี้
ครับ
ซื้อนำเลยถือหมดบ้านเอาโลด
ถือเบิดบ้าน
โอ
อืม
้ ศูนย์สี่สี่ถือเมื่อบาน งวดนี้สี่เก้าสามบ่พอ
เนี่ย
บอกสามตัวเลยเนาะครับงวดนี้เนาะ
บอกสามตัวบัดนี้
งวดที่ผ่านมาบอกสองแต่ว่าคนเสือได้สาม
อ่าสอง ในสาม
เอาเอาเอาสิเนาะครับเนาะ
อ่า
เอาแค่นี้เนาะพอเนาะ
อ่าแค่นี้
เอา
พอถือให้แน่
พ่อ เอาตัวเลขให้ FC เบิ่งแหน่เพื่อเพิ่นโชคดีมีโชคลาภนำนะครับ เพื่อเพิ่นได้ร่วมทำบุญนะครับ ร่วมทำบุญกับผู้เสียชีวิตไปนะครับ เพิ่นซื้อหยังก็พอยายหยังก็
ซื้อเห็นคนตายบ่
ครับ
ซื้อยายเขียว
อืมยายเขียวนะครับเพิ่นมาบอกงวดที่สองนะครับอันนี้เพิ่นบอกสามโตวนะครับสี่เก้าสามนะครับก็อย่าลืมตัดเป็นวินสองตัวด้วยครับเด้อสี่เก้าเก้าสี่สามเก้าเก้าสามและสี่สามสามสี่นะครับ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คุณยายเพิ่นมาบอกต่องวดนะครับ คุณยายเขียวมาบอกต่องวดนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกซีซีนะครับอ่ะงวดนี้บอกสามตัว
ท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดที่เขามาแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ FC นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ โปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สรุปก็จะเป็นตัวเลขนะคะ เป็นความฝันนะคะ ผีมาบอกงวดแรก 44 งวดนี้มาบอก 3 ตัวนะคะ 493 ตัดเล่น 4994 3993 4334 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2567 ขอบคุณพ่อบันทานะคะ
ขอบคุณหลายๆพ่อ
ที่มาบอก
ครับ
ครับครับ
แนวทางตัวเลขให้กับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
FC ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะถ้าใครโชคดีก็
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
อย่าลืมร่วมทำบุญนะพ่อเนาะ
เอ
พ่อ
อ
ครับ
จ้าพ่อขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
พ่อสวัสดีครับอ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับ
ะ
เด้อตัวเลขแนวทางความฝันนะครับ เป็นเลขผีมาบอกสองงวดนะครับ จะเป็นงวดที่สองนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภขอให้โชคโชคมันหมานๆด้วยครับเด้อสวัสดีครับ